สวัสดีค่ะ นี้MAMมางานระลึก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีอัมพวันวิทยาลัยค่ะ นี้เป็นคลังแสงของวันนี้นะคะ นี้มีจุดพลุ สี่ร้อย กว่านัดค่ะ พี่ชายของเพื่อนMAMเป็นคนหาพลุมาค่ะ เริ่มแล้วนะคะ
ได้เปิดงานกันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมขอขอบคุณท่านประธานในที่และทุกท่านยังอยู่กับเราอยู่นะครับผมลำดับต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับคุณนิชาภาโกวิ ท่านประธานในพิธีด้วยนะครับ ที่ด้านนอกอาคารโดมหลังนี้นะครับผมถ้าใครได้ยินเสียงดังๆแบบนี้สามารถเดินออกไปชมได้นะครับตอนนี้เรามีการจุดพลุเฉลิมฉลองมากกว่า สี่ร้อย นัดนะครับผมซึ่งในค่ำคืนนี้นะครับมูลค่าพลุนะครับที่รับการสนับสนุนเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสน บาทอาจนะครับศิษย์เก่ารุ่น สองสาม ราชูปถัมภ์นะครับคณะคุณครูประธานนักเรียนและคณะกรรมการสภานะครับรวมถึงตัวแทนคุณครูและนักเรียนโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยนะครับ ตัวแทนเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะครับท่านธนกิจกวินสิงห์นะครับนายกสมาคมศิษย์เก่าอัมพวันวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับท่านด้วยนะคะ ลำดับต่อไปเลยนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับ จะเป็นการมอบโล่เกียรติคุณนะครับผมแด่คุณวิศวชิตกรนรานะครับท่านเป็นอุปนายกคนที่สองสมาคมศิษย์เก่าอัมพวันวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับผมที่ช่วยสนับสนุนให้มีการจัดงานดีๆขึ้นในค่ำคืนนี้ครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับท่านและทีมงานทุกท่านด้วยนะครับ อันนี้ทาง video conference พร้อมหรือยังเอ่ยครับ ได้ครับผม ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการมอบ ดอกไม้นะครับแสดงความยินดีนะครับผมแด่คุณวิศวชิตกรนรานะครับซึ่งผู้มอบนะครับจะมอบโดยคุณครูชวลิตวงศ์สวัสดิ์นะครับท่านเป็นคุณครูที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณท่านมากๆเลยครับ ขอขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณท่านประธานในพิธีด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ช่วงระหว่างนี้นะครับพลุจำนวน สี่ร้อย นัดไม่ได้หมดไปง่ายๆนะครับผม สี่ร้อย นัดเป็นการสนับสนุนมากกว่า หนึ่งแสน บาทนะครับผมต้องขอขอบคุณแขกผู้ใหญ่ใจดีในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองงานระลึก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีอัมพวันวิทยาลัยอย่างยิ่งใหญ่นะครับผมเราได้จัดการแสดงพลุมาอย่างอลังการเลยนะครับผมและการแสดงในค่ำคืนนี้ครับผมยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผม